ไนท์จ๋าขอแป้งหน่อย
ได้ค่ะคุณ Ida นี่ค่ะ
ขอบคุณจ้า ตบหน้าสักนิดนึง
โอ้ยไม่นิดแล้ว
อุ๊ย ตู่จ๋า มาช่วยจัดการให้หน่อยสิจ๋า
ได้ค่ะ อ๋อ ไม่ได้ตั้งใจละค่ะ
โอ้
มันหกนะจ๊ะ
โอ้ดีนะเนี่ยที่มีเครื่องนี้ทำความสะอาดง่ายขึ้นเยอะเลย
ค่ะค่ะคุณ
เร็วมากเลย
อุ๊ย
เสร็จแล้วค่ะ ปิดก่อนนะคะ
ขอบคุณจ้า
สวยค่ะคุณ Ida
สวยมากเลยค่ะ
ใช่ไหม ก็ว่างั้นแหละ
คิดว่าพอดีกว่า
เอาเหรอ
ขอพักพรุ่งนี้ดีกว่า ไปออกเที่ยวได้เลยค่ะ
ไปพร้อมละ
วันนี้นะคะเราจะไปบุกห้อง Ida เพราะว่าเรื่องของเรื่องก็คือคุณ Ida ข้อเท้าพลิกแล้วก็เอ็นอักเสบนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเดินไม่ได้มาแล้วหลายวัน วันนี้เราก็เลยใส่ชุดเมดจะไปทำความสะอาดที่ห้องคุณ Ida ซึ่งคุณ Ida รู้อยู่แล้วว่าเราอะจะไปแต่ไม่รู้ว่าฉันอะ แต่งตัวขนาดนี้เลย วันนี้คุณ Ida จะเป็นนายท่านของฉันโมเอโมเอบีม คุณ Ida คะวันนี้เรามาเป็นนายท่านของเรานะคะ
มึงแต่งตัวเยอะมาก
นี่เราเจอคุณไนท์แล้วขอโทษนะที่หน้าเต็มไปหน่อยวันนี้
ไม่ใช่แค่หน้าค่ะไม่ใช่แค่หน้าค่ะ เจอคำแรกถามไม่หนักเกินก่อน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเพิ่งรู้ว่ากูต้องแบบแต่งสีนี้วันนี้
อืม
เป็นคนไม่ได้อ่านคิวก่อนว่าก่อนหน้าที่ต้องมาถ่ายงานเนี้ยต้องถ่ายอะไร
อ่ะ
แล้วก็เมื่อเช้าอ่านปุ๊บ อุ๊ยฮาร์ดเทลว่ะเพื่อน
ส่งมากูแบบลุกมึงแรงเนาะ
<laughs> นั่นแหละวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาทำความสะอาดให้คุณ Ida นะคะ เพราะคุณ Ida ขาเดี้ยงนะคะ
เดี้ยงเลยอะค่ะ
สวัสดีจ้าแสดง
โอ้
เซนเซอร์ไหมมันโดนหรือเปล่า
กลัวคนไม่เชื่อว่าขาเด้งจริงๆนะคะ
คุณ Ida วันนี้พาทัวร์ห้องด้วยนะ
ก็รอบก่อนนะคะ ถ้าใครจำได้ที่เราทำเรื่องบ้านกับคอนโดใช่ไหมแล้วก็มีคนแบบว่าเห็นความชมพูฟุ้งฟิ้งของห้อง
ใช่
Ida วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะ อยากจะพาทุกคนมาทัวร์ room tour ห้อง
ทัวร์ room tour
ทัวร์ room tour
ไหนทัวร์กันนะ
แปลกๆเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะมา room tour ห้อง Ida กันค่ะ
ไหนๆวันนี้ก็จะทำความสะอาดแล้ว เลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย
อุ๊ยอุ๊ยมึงทำนะมึงรู้ตัวปะ มึงรู้ตัวปะเนี่ยว่ามึงจะเป็นคนทำนะ
ก็มึงแบบสักเท้ามากตอนเนี้ย
ขอโทษนะทำอะไรไม่สะดวกจริงไม่ได้ถูห้องเลยไม่ได้แบบ
เดินแล้วแบบ
แป้งเต็ม
เศษผมเศษอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อันนี้ทาแป้งทั้งตัวใช่ไหม เพราะว่าเดินขึ้นมาคือแป้งเต็มตีนมาก
อยู่แล้วเราแบบปกปกปก
<laughs> มึงใช้เต่าเหยียบโลกทาทั้งตัวปะเนี่ย
มึงเข้าใจไหมอากาศเมืองไทยมันร้อนเราก็แบบปก
<laughs>
แป้งทาหัว
ปก ปกปกปกเลยอย่างเงี้ย
โอเค ขอ
เอออ่ะ
อนุญาตดูดฝุ่นนะคะวันนี้
ได้เลยจ้ายินดีมากจ้า
อืม
ขอความกรุณาด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะนายท่าน
เอ้ยโมเอะโมเอะบีม
บีม
เนื่องจากนะคะเราสามคนเป็นสาวแบบภูมิแพ้สะบัดก้าวเข้ามาห้องเนี้ยปุ๊บนะ
ขัดจมูกยัง
ขัดจมูกเลยทันที
มึงกูจามจริงๆนะเมื่อกี้
ขอสารภาพว่า3วีคที่เจ็บขาคือไม่ได้ทำเลยจ้ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เรามีหนึ่งตัวช่วยจริงๆสำหรับสาวภูมิแพ้ทุกคนนะคะแล้วก็สำหรับเรา3คนด้วยนั่นก็คือ
แวม
อ
Dreame H12 Pro ค่ะ
ฉันพร้อมแล้วจ้ะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลย ชุดได้ทุกอย่างได้
เราสองคนกลัวมึงอ่ะเป็นคนที่ทำความสะอาดไม่ค่อยเก่ง ไม่ค่อยทำงานบ้านกันเลยทุกคนแต่ว่าคือพอมีเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่ามันใช้งานง่ายมาก แล้วมันสามารถทำความสะอาดแทนพวกเราสองคนที่เป็นมือใหม่ได้
ที่แทบไม่อยากทำ
<laughs>
แต่พอมันมีอะไรที่มันแบบทุ่นแรง
เครื่องทุ่นแรง
ทุกอย่างมันง่ายแล้วก็รู้สึกว่าอุ๊ยอยากเล่น
จริงอยากเล่นจริง เนื่องจากไหนอะไปดูรีวิวของช่องอื่นมานะคะ คือเครื่องเนี้ยเขาสามารถดูดได้ทั้งแบบแห้ง แล้วก็ดูดได้ทั้งน้ำเวลาน้ำหกหรือแบบไข่ออนเซนอะไม่กูไปดูคลิปมาไข่ออนเซนอะเขาดูดแบบปรื๊ดทีเดียวแล้วมันกริบมากอะ
จริงๆ ชื่อเต็มๆของเขานะคะ ก็คือ Dreame H12 Pro Wet and Dry Vacuum นะคะ ก็คือมันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็นแบบ Wet and Dry
Wet and dry เปียกและแห้ง
เอาดีๆคือเหมาะกับห้องกูสุด เพราะว่าเป็นนางสาวซุ่มซ่ามอยู่แล้วก็คือทำของหกสะบัดอยู่แล้ว
ใช่
จะคราบเปียกคราบแห้งนะคะ ก็คือเอาอยู่มากๆ แล้วก็ที่สำคัญทาสแมวทาสหมาทาสสัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ป่า
เออทุกสัตว์
สิงสาราสัตว์ใครเป็นสโนไวท์อะไรอย่างเงี้ย คือสามารถ
เลยเหรอ
เลย
เลยคุยกับสัตว์เลย
คือ คุยกับสัตว์เลยนกไนติงเกลโฮโฮเลย
เออ
ตัวเนี้ยคือสามารถดูดทั้งขนแล้วก็ปัสสาวะเช็ดปัสสาวะน้องๆได้ด้วยไม่ว่าน้องจะไปฉี่แบบเลอะเทอะที่ไหนนะคะ
อืม อืม
ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่แน่นอน
อีกอย่างห้องกูคือขนฉ่ำแบบเป็นคนชอบอะไรแบบขนๆน่ะ
ใช่มันก็จะปลิว
แล้วมันก็ปลิวฉ่ำเหมือน
จริงค่ะ
ใช
กัน เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้
่
น้องจะเอาอยู่จริงหรือไม่
เริ่มจากนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาเจ้าตัวนี้ไปใส่น้ำก่อนนะทุกคน เอาออกมาง่ายมากก็คือแค่กดซึบแล้วก็โป๊ะออกมาเลย
<laughs> เปาะ
ไป
แล้วก็ตรงนี้นะคะเขาเป็นลูกกลิ้งแห้งเปียกแบบนี้ที่เลิศอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกกลิ้งเขาเป็นแบบขอบชิดขอบนะคะก็คือมุมผนังก็คือเข้าถึงสุดๆไปเลย
เขามีแรงดูด 3 ระดับเลย จะปรับการไหลของน้ำและแจ้งเตือนความสกปรก 3 ระดับ มีฟังก์ชัน Blind Electricity 6 จะทำให้น้ำธรรมดาของเราเป็นน้ำที่ฆ่าเชื้อโรคได้ด้วย คือ Double Clean ดีมากเหมาะกับคนเลี้ยงสัตว์หรือมีเด็กในบ้านมาก
เอาดีๆ ราคามันไม่แรงด้วยนะ กดช่วงโปร Double Date เนี่ยลดสะบัดเลยแม่จากหมื่นกลางๆ ลดมาเป็นหมื่นต้นๆน่ะ ส่วนตัวนี่ตอบโจทย์นะ เพราะมันช่วยทุ่นแรงในการทำความสะอาดมาก แทบไม่ต้องออกแรงนางก็ auto ไปข้างหน้าให้แล้ว นวัตกรรมเขาเลิศจริง
ช่วยจัดจริงพอ มันต้องทิ้ง มันต้องแบบ แม่กูตกลงมาแบบหัวทิ่ม
เราต้องเอาไปเก็บ
ขอโทษนะ
เดี๋ยวกูจัดเอง
อันนี้ช่วยจริงป่ะ เนื่องจากเป็น beauty blogger เลยต้องมานั่งเก็บเครื่องสำอางให้เพื่อนนะคะ แล้วก็นี่เป็นวิธีการเก็บขนตาที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็แปะไว้
โอ้ยขำดังไปป่ะ
กูลืมทิ้ง
จริงๆแล้วเราสามารถใช้ซ้ำได้ไง แล้วก็แปะลงไปเลย
เหลืออันเดียว
แปะสองอันซ้อนไว้นี่
อ๋อ คือกูเข้าใจนะว่าแบบมึงสะสมน้องเบาหวานนะแต่ว่ามึงลืมเป้าว่าเพื่อนต้องมานั่งด้วย แต่กูเข้าใจสำหรับคนที่ชอบสะสมตุ๊กตาแต่ว่ามึงจับหน่อยค่ะ
มันน่ารักอ่ะมึงเข้าใจไหมว่า
อันนี้ คือของสะสมของคุณ
ใช่
Ida นะคะ น้องเบาหวานเบาหวิวเบาลมเบาอะไรไม่รู้
ไม่ อันนี้ชื่อเบาหวิวอันนี้ชื่อเบาหวานอันนี้ชื่อเบาแหววน่ารักไหม
ฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวต้องดูฝุ่นนะ
ต้องซัก
ต่อมาใครอยากมาดู room tour คอนโดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ซึ่งแต่ว่าตอนนี้เพื่อนคงต้องไปทำความสะอาดแบบยกแก๊งยกแก๊งที่ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะ ยกขโยงกันไปเลยอะค่ะ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากอุ้ยแต่เราไม่ต้องกลัว เพราะเราจะเอาเครื่องนี้ไปใช้ คือชอบที่มันทั้งดูดทั้งถูอะเพราะว่ามันแบบมัน two in one เลยแล้วมันไม่ต้องเสียเวลาหลายขั้นตอนทุกคนอันนี้คือชอบจริง เธอคือ maid ตัวจริง คุณตู่คะขออนุญาตนะคะระวังชายกระโปรงนะคะขออนุญาตเก็บหน่อยเพราะว่าน้องเขาแบบทำงานไวถูเสร็จแล้วทั้งห้องคือตรงนี้นะคะมันเป็นแท่นชาร์จคือสามารถเอาวางตั้งเอาไว้แบบเก๋ๆแล้วก็ชาร์จแบตได้เลย
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
น้องก็จะพร้อมทำงานให้เราเสมอ หลังจากที่เราทำความสะอาดห้องกันเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยไปว่าเราเจ้าเครื่องนี้เขาทำความสะอาดยังไงคือง่ายมากเพียงแค่กดปุ่มด้านบน ซึ่งยังไม่ต้องเทน้ำออกนะทุกคน คือกดปุ๊บเสร็จแล้วน้องเขาจะทำความสะอาดด้วยตัวเองเลยนะคะ ก็คือน้องเขาจะปั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็บวกกับมีลมร้อนเป่าให้แห้งฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยในตัวเอง หลังจากเจ้าเครื่องนี้ทำความสะอาดด้วยตัวเองเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถกดแล้วก็เอาตรงส่วนที่เป็นน้ำสกปรกเนี่ยไปเททิ้งแล้วก็ล้างทำความสะอาดประกอบเข้าได้เหมือนเดิมคือง่ายมากเจ๋งมากอะ
จริง ทำไมหรอกูทำอะไรผิดป่ะ เสร็จแล้วเหรอจ๊ะ
เสร็จแล้วจ้ะ
เอาจริงๆปะกลิ่นแบบว่ากลิ่นห้องมันดูแบบนี้ขึ้นเลย
กลิ่นสะอาด
เพราะอะไร
กลิ่นสะอาด
เหรอ
เพราะว่าคุณ Dreame H12 Pro Wet and Dry เขาสามารถฆ่าเชื้อให้ห้องได้ด้วยค่ะ
จริงเพราะเมื่อกี้ออกไปข้างนอกมาใช่ไหมแล้วเดินเข้ามากลิ่นนั่งแบบดีขึ้นเลยอะ
คนนี้
พวกเธอเก่งมากจ้าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
บ้านกูยังไม่ทำเลยเนี่ยจริงๆนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ เราไป room tour กันไหม
ไป
ไป ขออนุญาตนำเสนอนะคะ เป็นมุมที่แบบ Ida เลือกห้องนี้เพราะมุมนี้เลยนะจ๊ะ
มึงอย่าตกลงไปนะ
คือจะบอกว่าห้อง Ida มันเห็นทั้งสองฝั่งเลยก็คือฝั่งนี้ก็คือเป็นฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแล้วเป็นแบบยาวลากไปอย่างนี้ และอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝั่งที่เห็นทางด่วนตรงนี้ใช่ไฟทางด่วนสวย
ไฟเขาสวยนะไฟทางด่วน
แล้วแบบว่ามองไปตรงนั้น มันเป็นวิวเมืองสวยมากทำให้แบบตอนที่มาเลือกดูห้องว่าแบบมีหลายห้องอะไรเงี้ยสุดท้ายก็แบบตกหลุมรักห้องนี้วิวพระอาทิตย์ตกด้วยเลิศมากท้องฟ้าตรงนี้คือสวย
เห็นพระอาทิตย์
จริงๆ Ida มีต้นไม้เยอะมาก แต่ตายนะคะ ก็เหลือแค่2ต้นมึงจาก7ต้นตอนนี้เหลือ2ค่ะ
เอาจริงนะ
และนี่ก็เป็นมุมบรรทม
บันทึก
ใช่ อันนี้เป็นมุมนอนห้องนอนของ Ida เป็นเตียงที่แบบโอ้โอ้
หา
ไม่หมายถึงว่ากระโดดลงเตียงแล้วมันสามารถเด้งสปริงได้ดี
ใช่ มันเด้งสปริงได้ดีนอนหลับสบายเลยอย่างนี้
ไม่ละคุมธีมสีชมพูได้ใจ
หา
ใช่
มาก
น้องคนนี้มีชื่อนะ คนนี้ชื่อน้องจีดีอันนี้ชื่อเป็นน้องตั้งนาตาชาอยู่แล้ว
ชื่อ
เป็นน้องกระต่าย แล้วก็มิกกี้เมาส์น่ารัก
แล้วผ้านั้นคือไม่แกะหรอ
อ๋อ เขาเพิ่งส่งมา
อ๋อโอเค
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
นุ่มนิ่ม
แม่นาตาชาดูโกรธนะเอาจริงๆป่ะ
เอาจริงๆไหมมึงแบบ มึงคือ
มึงเหมือนมึงมากเลยอะตอนเนี้ย
ใช่ เหมือนกูมันถ้ากูเปิดอย่างเงี้ย สาเหตุที่ตัดหน้ามานะคะอ่ะไปอีกมุมนึง มุมนี้จะเป็นมุมที่เป็นแบบ เป็นมุมของสะสมนะคะ เป็นของสะสมของ Ida เอง นี่ก็คือเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่นาตาชา ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นสต็อก สต็อกโรงงานนะคะเป็นโรงงานใช่
โรงงานเรียกได้ว่าโรงงานอยู่ตรงนี้
แล้วนี้ก็เป็นแบบ ของที่ไว้ใช้ออกกำลังกายเนอะแล้วก็เป็นมุมที่แบบว่าไว้ทำนู่นอันนี้คือรู้เลยว่าเป็นแม่ค้าที่ปิดจุกของจริง
แม่ค้าขายปิดจุกของโอ้โ
อันนี้คือ
โอ้ราคามีสต็อกนะคะเยอะแยะไปหมดเลยอุ้ย
ห
อัน
ถ่ายเห็นมาเห็น
นี้คือสิ่งที่กูเก็บไว้ใช้เอง เพราะว่าแบบว่า
ไม่ก็ต้องบอกไปเลยว่าพอของมีตำหนิปุ๊บเราจะไม่ส่งให้ลูกค้า
ใช่ ใช่เพราะไอด้าแบบเป็นคนเช็คของเองทุกชิ้นทุกคน อันนี้ขออนุญาตบอกเลยที่บางทีส่งของช้านะคะเพราะ Ida จะเช็คของเองทุกชิ้นแล้วถ้าสมมติอันไหนมีตำหนิ Ida ก็จะแบบไม่ได้ส่งให้คุณลูกค้า Ida จะเก็บไปใช้เอง
แล้ว
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นมุมที่ทางแบรนด์หลายๆแบรนด์เขาก็จะส่งของมาให้ Ida ไลฟ์สดก็ยังสุ่มๆอยู่ตรงนี้อยู่ก็จะมีความรกนิดนึงแต่จริงๆเวลาฉันไลฟ์สดก็จะมีไลฟ์ตรงนี้บ้างบนโซฟาบ้าง ก็ประมาณนี้ค่ะ room tour ของ Ida แต่จริงๆจะมีห้องที่เป็นห้องครัวกับห้องแบบว่าซักล้างซักรีด
ก็คือเรียกได้ว่าห้อง Ida เขามีการจัดแบ่งเป็นสัดส่วนนะคะก็คือเปิดเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นอันนี้ตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่ ใช่จะเป็นโซนนี้
โซฟาทีวีอะไรอยู่ครบนะคะแล้วก็มีกระจกกั้นเนาะแล้วก็เป็นห้องนอนอยู่ข้างหลังฝั่งตรงข้ามโซฟานะคะก็คือทีวีแล้วก็เปิดประตูตรงนี้ไปปุ๊บก็จะเป็นห้องครัว
ใช่ ใช่
ห้องน้ำแล้วก็ห้องซักล้าง
จะบอกว่ากูชอบมุมนี้ของกูที่สุดในห้อง กูรู้สึกว่ามันสวยเพราะว่าหน้ากูสวย
จริงนะ
ปิดคลิปได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมนะคะทุกคน Ida คุมธีมแม้กระทั่งที่ว่าน้ำหอมก็ยังเป็นสีชมพูนะ แล้วก็จะมีเทียนด้วยบางวันแบบว่าอยาก relax ก็จะจุดเทียนแล้วก็นั่งดูหนังตรงนี้ ก็เห็นหน้าตัวเองแล้วแบบเฮ้ย สวยจัง
คือมันชมพูแบบชมพูไปหมดเลยชมพูยันน้ำหอมยันพรมตู้โชว์กระเป๋าก็เป็นสีชมพูอะไรชมพูหมดเลยห้อง
อืม ใช่
Ida
จริงๆ ถ้าเปิดไปห้องครัวก็คือ จะเห็นเลยว่าจานชามทุกอย่างชมพู
เป็นไร หม้อยังเป็นสีชมพูเลย
ใช่ กูไม่รู้คนอื่นเป็นไหมแต่กูพอกูชอบสีชมพูใช่ป่ะแล้วพอเหมือนเอาสิ่งที่ตัวเองชอบมาอยู่ในพื้นที่อะแล้วพอมองไปมันก็แบบ
น่ารัก
มันน่ารักมันสบายตาอย่างเงี้ยใช่
คือเราจะปิดคลิปกันแล้วแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือ
คือ
น้อง Dreame H12 Pro นะคะ คือโอ้โอ้ย
โอ้ ไม่ระวังไหม
คือจริงๆแล้ววันนี้เราเริ่มทำได้แบบใช้เวลาไม่นานเลยเนาะเพราะว่าเครื่อง
จริงใช่
Dreame H12 Pro นะคะเขาทุ่นแรงเราเยอะมากๆ
อืม
และสำหรับใครที่อยากได้พระเอกของเราในวันนี้นะคะ ก็สามารถไปกดได้
แล้วก็ถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยากได้น้องคนนี้นะคะ จะบอกว่าราคามันไม่แรงด้วย แล้วก็ถ้าสมมติว่าแบบกดช่วง Double Date อ่ะ ก็จะได้ราคาดีเข้าไปอีกลดสะบั้นฮันเล็กค่ะทุกคน ฝากไปด้วยนะคะกับ
ดรีม มี่
Dreame S12 Pro นะคะ Wet and Dry Vacuum
เยี่ยมมากสำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างพวกเรา
ใช่ <laughs> จริงเพราะว่าปกติเราเป็นคนไม่ชอบทำความสะอาดบ้านเลย แต่ว่าเป็นคนชอบเห็นอะไรสะอาดๆนะ
เหมือนกัน
คือเวลาดูคลิปที่แบบเขาดูดฝุ่นหรือดูดอะไรที่มันแบบ
มันสะใจ
มันสะใจอ่ะ
แล้วเครื่องนี้สามารถทำให้สะใจได้แบบนั้น
ใช่ใช่เพราะว่าแบบพอมันดูดปุ๊บพอมันดูดแล้วมันก็เปียกเลยอ่ะแล้วมันก็แห้งเลยมันไวมาก
อืม
สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบแล้วก็อยากให้ไปทำอะไรกันต่อก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe ให้พวกเราด้วย แล้วก็ปุ่มที่สำคัญที่สุด Super Thanks ค่ะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย